สวัสดีครับทุกคนผมเจวรปัฐนะครับวันนี้มาติดตามฟุตบอลไทยก็จะมีเกมอุ่นเครื่องให้พวกเราได้ดูกันแทบจะทุกวันแหละครับแล้วก็ทุกสัปดาห์ผมเชื่อว่าน่าจะได้เห็นทีมใหญ่ๆถ่ายทอดสดให้พวกเราได้ดูกันในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนลีกจะเปิดไฮไลท์ก็อยู่ที่บุรีรัมย์นั่นแหละครับเดินทางไปทำศึกอาเซียน Charity Shield เจอกับซาบ้าทีมจากมาเลเซียที่จังหวัดปัตตานีก็เป็นการแข่งขันต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับในทุกๆปีที่บุรีรัมย์จะลงใต้ไปก่อนจะถล่มทีมอันดับสามในมาเลเซียซุปเปอร์ลีกไปขาดลอยถึงแปดประตูต่อสองได้สองลูกจากสุประชัยใจเด็ดก็ยิงประตูในบ้านเกิดจังหวัดปัตตานีซึ่งเป็นสองลูกแรกด้วยนะครับจากนั้นก็ตามมาด้วยเฟซามูลิชกิเมบิสโซลี่แฮตทริกของเนมันยานิโคลิชและปิดท้ายด้วยเคนเนตดูกัลขณะที่ทีมเยือนได้จากสจวตวิลกินแล้วก็อามานฮารัสตอนนี้มาดูรายละเอียดที่ผมจะใส่เพิ่มเติมให้ละกันนะครับจากจุดที่มองเห็นในหลายๆประเด็นก็เริ่มจากการได้มีสุพนัทเหมือนตาแม้ว่าจะลงมาซ้อมแล้วแต่ก็ยังไม่หายขาดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังคงต้องพักต่อโดยแผนเดิมที่คิดว่าเต้าแบงค์จะกลับมาได้เนี่ยตามกำหนดเดิมก็คือช่วงหลังการแข่งขัน Kings Cup ในเดือนกันยายนแต่ถ้าเกิดเร็วกว่านั้นก็อาจจะเป็นไปปลายสิงหาแต่จากการได้เห็นเขาลงมาอยู่กับทีมก็ชัดเจนว่าอาการดีขึ้นอย่างแน่นอนส่วนในเรื่องของระบบการเล่นยังคงยึด สาม ห้า สอง อยู่แล้วนะครับสำหรับบุรีรัมย์และที่น่าพูดถึงเนี่ยก็คงจะเป็นตัวใหม่ไล่ตั้งแต่แดนหลังที่ตัวจริงเนี่ยมีโรเบิร์ตบาวเออร์กองหลังลูกครึ่งคาซัคสถานเยอรมันที่ตอนแรกหลายคนเนี่ยคิดว่าจะเป็นแบ็คขวาเพราะเสริมมาแทนที่ของดิออนคูสแต่ปรากฏว่าเจ้าตัวเล่นได้ทั้งสองตำแหน่งนะครับไม่ว่าจะเป็นวิงแบ็คและก็เซนเตอร์แบ็คไม่ว่าจะเป็นระบบเซนเตอร์คู่หรือว่ากองหลังสามคนเบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยก็น่าจะมาจากการที่ฟิลิปสตอยโควิชซึ่งเป็นดีลด่วนที่บุรีรัมย์เนี่ยช็อปมาเพิ่มเติมดันมีฟอร์มที่ดูจะดีกว่านะครับแล้วจากที่ผมเห็นแล้วก็ตั้งใจดูแบบเต็มๆในการเจอกับซาบ้าเนี่ยโอ้โหเติมเกมไหลลื่นมากคือถ้าเกิดพูดถึงเกมแรกของดิออนคูสกับเกมแรกของฟิลิปสตอยโควิชเนี่ยเอาจริงผมว่าตัวนี้เติมเกมรุกมันกว่าแต่ส่วนหนึ่งมันก็อาจจะเป็นเรื่องของคุณภาพผู้เล่นต่างชาติที่โควต้ามันเปลี่ยนไปด้วยนะครับเนื่องจากปราสาทสายฟ้าก็จัดเต็มเพื่อซักซ้อมสำหรับการเล่นในซีซั่นใหม่ที่พื้นที่ของผู้เล่นจากต่างแดนเนี่ยมันก็ลงสนามกันเยอะมากทำให้ภาษาในการสื่อสารมันก็ปรับตัวง่ายกว่าขยับมาที่แผงมิดฟิลด์นะครับอาจจะเป็นนักเตะชุดเก่าที่คุ้นเคยอยู่แล้วว่าธีราทรจะจับคู่กับโกรันคาสิตแต่ภาพใหญ่ที่อยากให้ดูต่อเนื่องหลังจากนี้ก็คือการยืนของคู่พี่น้องปีเตอร์แล้วก็โรเบิร์ตซูที่แม้ว่าจะไม่เคยเล่นด้วยกันในนามสโมสรแต่หลายจังหวะก็เข้าขารู้ใจมากนะครับในสีเสื้อของปราสาทสายฟ้าเอาเป็นว่าในแผงแดนสองตรงเนี้ยพื้นที่มิดฟิลด์มันหมุนกันได้หมดเลยแม้ว่าอาจจะวัดอะไรไม่ได้นะครับเพราะว่ายิงนำขาดไปตั้งแต่ในช่วงแรกก็ทำให้เกม pressing ของทางซาบ้าเนี่ยไม่กล้าทำงานมากเพราะว่าไม่กล้าเปิดพื้นที่ส่วนหนึ่งก็อาจจะมาจากเรื่องของระบบความฟิตด้วยนะครับเพราะลีกมาเลเซียเนี่ยเขาก็เพิ่งมารวมตัวฝึกซ้อมกันแต่ตรงนี้ก็คงจะอ้างกับบุรีรัมย์ไม่ได้เพราะบุรีรัมย์ก็เป็นทีมท้ายๆในไทยลีกที่กลับมาฝึกซ้อมกันหลังจากที่กรามศึกหนักจบนัดสุดท้ายในวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมและก็เพิ่งจะกลับมาซ้อมกันในวันที่สามสิบมิถุนายนที่ผ่านมาคือตอนนี้ความน่ากลัวของบุรีรัมย์เนี่ยผมว่ามันอยู่ที่แผงกองหลังแล้วก็แผงมิดฟิลด์เนี่ยแหละครับมันสลับสับเปลี่ยนตำแหน่งกันในสนามได้เลย เพราะว่าอย่างเคนเนตดูกอลเนี่ยยังคนเล่นหลังอยู่ก็จริงแต่ว่าถ้าเกิดจะมีการปรับเปลี่ยนกองกลางก็ดันดูกอลขึ้นบนได้การเปลี่ยนตัวในสนามเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนหนึ่งได้ถึงสองเพราะเราก็เห็นว่าดูเก้าเนี่ยก็เติมเกมขึ้นตรงกลางบ่อยครั้งจนมีชื่อในการทำประตูช่วงท้ายด้วยโดยด้านหลังเนี่ยก็มีตัวบัญชาการเกมเป็นควรอีบิซ่าโดยตอนนี้เหมือนออสมาเองก็กำลังพยายามหาสามเซนเตอร์แบ็กที่ลงตัวที่สุดแล้วก็อาจจะคิดถึงโจทย์เวลาที่ต้องแข่งหลายรายการด้วยนะครับว่าจะทำยังไงให้การ rotation มันมีความ smooth โดยที่ไม่ใช่การเปลี่ยนแบบยกแผงอย่างที่เราเข้าใจกันเหมือนพวกการเล่นเกมนะครับสมมติว่ากองหลังสามตัวแมตช์นี้ใช้สามคนนี้ส่วนอีกเกมนึงก็ใช้อีกสามคนเอาเป็นว่าในชีวิตจริงเนี่ยมันทำแบบนั้นไม่ได้เราเลยได้เห็นการหยอดของทางออสมานะครับที่เขาพยายามดูว่าจะมีแกนหลักทั้งสองคนไหมที่รู้ระบบการขึ้นบอลของเขาและก็มีตัวใหม่เนี่ยเข้าไปแซมขณะที่แดนกลางเนี่ยผมว่าลงตัวเลยนะครับโอเคการที่ขาดคริสปิมเนี่ยอาจจะบอกไม่ได้นะครับว่าไม่มีผลกระทบอะไรเลยเพราะว่าเราไม่เห็นไงว่าถ้าเป็นเกมเข้มข้นมากกว่านี้มันจะเป็นยังไงแต่ที่แน่ฟุตบอลการเคลื่อนตัวของนักเตะใหม่ทุกคนผสมผสานกับแกนหลักตัวเก่าก็ถือว่าเป็น pre-season ที่ค่อนข้างจะไหลลื่นแต่ส่วนหนึ่งเนี่ยทีมจากมาเลเซียเขาก็อาจจะไม่รู้ทางเหมือนกับสโมสรในไทยที่รู้ดีว่าเล่นกับบุรีรัมย์เนี่ยต้องทำยังไงเพราะจะว่าไปถ้าเกิดตั้งหน้าตั้งตารับมากกว่านี้เนี่ยเขาก็จะเสียน้อยกว่านี้แต่ในมุมหนึ่งเนี่ยซาบ้าเขาก็ต้องการลองทีมเช่นเดียวกันดังนั้นการโดนยิงเยอะขนาดนี้คงไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับที่บุรีรัมย์จะทำได้กับทีมจากมาเลเซียเพราะทีมเดียวที่แข็งแกร่งในลีกของเขาก็คือยะโฮแม้แต่สลังงอทีมรองแชมป์ที่มาเก็บตัวตอนนี้ก็ยังแพ้สโมสรจากไทยสองเกมรวดแต่หลายจังหวะเนี่ยแสดงให้เห็นชัดเจนนะครับว่าฟุตบอลมันมี speed มีเกม transition ที่พอได้เห็นว่ามันจะอันตรายขึ้นแน่นอนในการแข่งขันระดับเอเชียเขาเนี่ยมาดูเรื่องของแดนหน้านะครับออสตาตัวจริงเนี่ยเป็นอิลฮันฟันดี้แล้วก็เฟซาโมลิชก็ถือว่าเซอร์ไพรส์เหมือนกันก่อนที่ในช่วงครึ่งหลังก็จะหมุนอัลกิโอเมบิสโซลี่แล้วก็เนมันยานิโคลิชลงไปแล้วถ้าเกิดจะให้พูดถึงกองหน้าใหม่ทั้งสามคนนะครับบิสโซลี่เนี่ยเราคงไม่ต้องไปสาธยายอะไรมากมายนะครับยี่ห้อของเขาเราก็รู้อยู่แล้วเอาคนแรกแล้วกันมูลิชเนี่ยเป็นกองหน้าที่แฟนๆอยากดูจริงๆนะครับเพราะว่ารูปร่างสูงใหญ่เนี่ยมาเล่นในไทยลีกจุดเด่นจะเป็นเรื่องของลูกกลางอากาศแต่ว่าสิ่งที่เราได้เห็นนะครับเขาพยายามจะเล่นบอลกับพื้นด้วยแล้วก็พยายามจะครองบอลถึงแม้ว่าอาจจะดูช้าแต่ถ้าเกิดสังเกตดูดีๆเนี่ยเขาไม่เก้งก้างเลยนะครับเพียงแค่อาจจะปรับตัวกับสนามยังไม่ได้และเราก็ยังไม่ได้เห็นอีกหนึ่งอาวุธของเขาด้วยคือการเข้าไปชาร์จในกรอบเขตโทษจากการเล่นลูกโหม่งเพราะโอกาสเนี่ยมันไม่ค่อยมีพอดีแต่ลูกยิงที่เขาจัดระเบียบร่างกายแล้วก็แปรเลือกมุมจากการพักอกให้ของสุประชัยใจเด็ดเนี่ยชัดเจนว่าสัญชาตญาณกองหน้ามีความเฉียบคมนะครับไม่ใช่สไตล์ที่เป็นพักบอลอย่างเดียวส่วนจะคุ้มค่าไหมกับค่าเหนื่อยถึงปีละ เจ็ดแสน ยู เอส ดอลลาร์สหรัฐหรือว่าปีละ ยี่สิบสาม ล้านบาทเฉลี่ยเนี่ยก็เดือนละเกือบสองล้านก็คงต้องดูกันยาวๆและให้เวลามากกว่านี้เนื่องจากสิ่งสำคัญที่ต้องเผชิญคือเรื่องปัญหาอาการบาดเจ็บขยับไปดูอิลฮานฟันดี้ดีกว่านะครับเอาจริงวิธีการเล่นสไตล์ของเขาไม่ได้เปลี่ยนไปเลยครับจากการที่เล่นให้กับ บี จี ปทุมแล้วก็มาตรงนี้เพียงแค่จ็อบและวิธีการพื้นที่ของเขาดูมีความชัดเจนมากกว่ารวมถึงองค์ประกอบทีมผู้เล่นรอบข้างเขา คุณภาพและความเหนียวแน่นในการครองบอลมันเก๋าเกมกว่า บี จี ก็เลยทำให้อิลฮานเนี่ยดูจะเล่นง่ายมากยิ่งขึ้นแต่ยังคงต้องปรับนะครับในจังหวะฟุตบอลแรกหรือว่าการขยับตัวที่อาจจะยังไม่ได้สร้างประโยชน์ให้กับเพื่อนร่วมทีมมากแต่สิ่งที่เห็นชัดเจนเลยคือใจเขาสู้ครับพยายามจะเข้าถึงบอลทุกจังหวะไอ้ภาพแบบนี้ถ้าที่ผมจำได้และผมเคยเห็นเนี่ยมันติดตาจริงๆตอนที่เขาติดทีมชาติสิงคโปร์ที่เจอกับไทยในบอลโลกรอบคัดเลือกอิลฮานในฟอร์มวันนั้นกับฟอร์มที่เล่นกับทางซาบ้ามีเขาโครงแบบนั้นอยู่บ้างเพราะเรียกฟาวได้บ่อยครั้งแต่ก็เจอเตะแบบถอนรากถอนโคนจนบุรีรัมย์เนี่ยต้องถอดออกเร็วแล้วก็ให้ธนกฤษโชติเมืองปักลงไปเล่นแทนในมุมของเหนือนะครับพูดถึงแวะสักนิดนึงโอกาสในการพิสูจน์ตัวเองของน้องกลับมาอีกครั้งในฤดูกาลนี้ก็หายไปร่วมๆหกเดือนนะครับในสังเวียนลีกอาชีพแต่ก็ยังคงซ้อมกับทีมส่วนใหญ่เพราะว่าบุรีรัมย์เนี่ยรับ ยู ยี่สิบ มาดูแล้วธนกฤษเนี่ยก็เป็นแกนหลักในทีมชุดนั้นเพียงแค่คุณภาพของแมตช์ฟิตเนี่ยอาจจะไม่เท่าการได้ลงเล่นกับทีมชุดใหญ่ที่เต็มไปด้วยผู้เล่นต่างชาติคุณภาพส่วนความหวือหวาก็ต้องปรับจังหวะกับผู้เล่นตัวรุกแล้วก็ตรงกลางที่มีธีราทรกับโกรันเคาสิทธิ์คุมเกมด้วยเพราะสองตัวนี้ปิดตายการขึ้นบอลของซาบ้าได้หมดเลยแถมยังสร้างสรรค์เกมได้เองดังนั้นธนกฤษก็อาจต้องหาลูกเล่นใหม่ๆเพื่อสร้างความแตกต่างและโดดเด่นขึ้นมาให้ได้ปิดท้ายที่กองหน้าอย่างเนมันยานิโคลิชที่ลงมาประสานงานกับทางบิโซลี่ผมว่าชัดเจนเลยนะครับเพราะจังหวะเก็บตกของเขาเป็นกองหน้าสายคลาสสิกเลยดูแล้วน่าจะเป็นพวกคาดเดาทิศทางบอลเก่งเหมือนที่โกรันเคาสิทธิ์เป็นแม้ว่าการมีส่วนร่วมกับเกมอาจจะไม่ไหลลื่นเหมือนในช่วงครึ่งแรกนะครับเพราะว่าครึ่งหลังเนี่ยพอมันเปลี่ยนกันเยอะอย่างแดนกลางพอเป็นพี่น้องตระกูลซูเนี่ยความไหลลื่นต้องยอมรับนะครับว่ามันก็ยังไม่เท่ากับที่เคาสิทธิ์กับธีราทรเนี่ยยืนด้วยกันเนื่องจากฟุตบอลเนี่ยมันไม่เล่นกันเพียงแค่สองคนมันต้องเล่นกับภาพใหญ่ที่มีเพื่อนๆอยู่รอบตัวเราคือการเปลี่ยนแปลงเนี่ยแนวลึกมันเปลี่ยนหมดเลยเพราะว่าอย่างกองหลังตัวกลางเนี่ยก็เป็นควรอีบิซ่าวิงแบ็กซ้ายก็มีเชียนแพตตินามาซึ่งก็ลงมาได้แอสซิสต์ด้วยแต่ชุดสองในช่วงครึ่งหลังเนี่ยภาพใหญ่ผมว่าคือเรื่องของความไม่ชัวร์นะครับอย่างอีบิซ่าเนี่ยถ้าเกิดจะให้คุมแผงหลังแทนที่ของดูเก้าตอนนี้ก็ยังไม่ได้หมายว่าถ้าเกิดดูฟอร์มโดยรวมนะครับกับทักษะของเขาเทคนิคเนี่ยดีตรงนี้ก็คงต้องใช้เวลาขณะที่เชียนแพทินามาจังหวะเติมเกมชัดเจนครับเป็นวิงแบ็กธรรมชาติเลยแต่เกมรับพอเสียบอลกลางทางลูกสองที่โดนซาบ้ายิงเนี่ยก็ชัดเจนเลยว่าเป็นแผลจากการโดนเจาะทางฝั่งเขาเอาเป็นว่าสรุปให้เข้าใจง่ายๆก็คือการโจมตีบุรีรัมย์ที่แกร่งทั่วแผ่นเนี่ยจะมีพื้นที่วิงแบ็กเนี่ยแหละครับเป็นจุดอ่อนเพราะว่าระบบหลังสามพื้นที่ริมเส้นจะเป็นรองคู่ต่อสู้อยู่แล้วดังนั้นถ้าเสียบอลง่ายๆก็มีโอกาสโดนลงโทษทันทีเพราะว่าลูกตีไข่แตกของซาบ้าลูกแรกเนี่ยก็เป็นเหตุการณ์เดียวกันแต่นี่คือสองอาทิตย์ที่กลับมารวมตัวฝึกซ้อมกันนะครับดังนั้นบุรีรัมย์จะน่ากลัวได้มากกว่านี้อีกและคุณเนวินก็พูดชัดเจนในวันรายงานตัวฝึกซ้อมวันแรกนะครับว่ายังไงก็ต้องแข่งขันกันลงสนามนักเตะไทยอาจจะถือตั๋วเป็นต่อแต่ตัวต่างชาติเนี่ยอาจจะมีชื่อแค่ในบอลถ้วยก็ถือว่าเสียหายและบุรีรัมย์เนี่ยไม่มีเวลาให้ใครปรับตัวเพราะว่าทุกคนที่ดึงมาถูกประเมินแล้วว่าจะต้องมาแก้ปัญหาแล้วใช้ได้เลยขณะที่โปรแกรมหลังจากนี้เดี๋ยวบินกลับบุรีรัมย์ก็ไปซ้อมต่อนะครับเพื่อรับมือกับ บี จี ปทุมตามด้วยอุ่นกับอยุธยายูไนเต็ดฉานยูไนเต็ดอุทัยธานีนครราชสีมาแล้วก็ระยอง เอฟ ซี เป็นการปิดท้าย พูดถึงเรื่องของนักเตะต่างชาติเนี่ยแวะมาคุยเรื่องนี้กันดีกว่าครับเพราะว่าลีกในอาเซียนตอนนี้โควต้ามันก็ไม่ได้เท่ากันนะครับแต่ละประเทศก็มีแนวทางของตัวเองอย่างซาบ้าที่อยู่ในลีกของมาเลเซียที่เพิ่งโดนถล่มไปเนี่ยนะครับเขาก็มีการปรับโควต้าเหมือนกันจากเดิมให้ลงสนามเจ็ดคนสำรองสองคนโดยเจ็ดคนเนี่ยบังคับนะครับว่าต้องเป็นต่างชาติสี่โควต้าเอเชียยังมีอยู่นะครับเอเชียนับสองแล้วก็อาเซียนอีกสองคนสรุปเขามีการเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเป็นลงสนามได้หกคนสำรองสามคนโดยในสนามเนี่ยจะเป็นต่างชาติสี่คนเอเชียหนึ่งแล้วก็อาเซียนหนึ่งอันนี้ก็คือตอนหนึ่งแมตช์แต่ถ้าเกิดจะลงทะเบียนก็คือเสริมเข้ามาอยู่ใน list ของทีมเนี่ยก็สามารถทำได้ถึงสิบห้าคนเหมือนเดิมก็เป็นว่าแต่ละเกมเนี่ยก็ไปสลับรายชื่อกันเอาตามโควต้าที่ทางลีกเขากำหนดถ้าเกิดเทียบกับไทยลีกก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นะครับเพียงแค่เขาแยกโควต้าเอเชียส่วนอาเซียนเนี่ยเขาจะลงได้น้อยกว่าเราคนหนึ่งเพียงแค่ในการลงทะเบียนเข้ามาอยู่ในทีมเนี่ยทำได้มากถึงสิบห้าคนตรงนี้เขาก็เปิดพื้นที่ไว้ให้กับทางยะโฮได้เสริมทัพเพื่อเตรียมไปลงแข่งขันในเวที เอ ซี แอล Elite เพราะทีมอื่นต่อให้เล่น เอ ซี แอล สองเนี่ยก็คงไม่เสริมเต็มโควต้าขนาดนี้อยู่แล้วตรงนี้ทางมาเลเซียซูเปอร์ลีกเนี่ยเขาก็พยายามแก้ไขนะครับคือลดโควต้าให้มันเหมาะสมในลีกจะได้มีการแข่งขันที่ไม่ได้เกิดระยะห่างจนเกินไปเพราะว่าระบบเก่าเนี่ยยะโฮก็ไร้เทียมทานมานานแล้วแต่เวียดนามตอนนี้เหมือนเจอปัญหานะครับพวกเขากำลังพูดคุยกันแล้วก็รอสรุปออกมาให้มันชัดเจนเดิมทีเนี่ยวีลีกเปิดให้ลงทะเบียนแค่สามคนแล้วก็ลงเล่นสามคนนั่นแหละครับแต่ล่าสุดเนี่ยเหมือนมีข้อเสนอว่าอยากให้เพิ่มเป็นลงทะเบียนสี่คนแล้วก็ลงสนามได้สามคนแต่มันกลายเป็นว่าหลายทีมไม่เห็นด้วยโดยเฉพาะทีมเล็กที่มองว่าจะเป็นการปิดโอกาสนักเตะท้องถิ่นให้มีพื้นที่ในการลงเล่นน้อยไปแล้วก็ระยะห่างระหว่างทีมหัวตารางทีมที่มีเงินกับทีมกลางตารางหรือว่าท้ายตารางเนี่ยจะโดนทิ้งห่างส่วนทีมใหญ่ก็ดูจะมีปัญหาและอยากให้เพิ่มมากกว่านี้ไม่อย่างนั้นถ้าเกิดว่าเขาเสริมทีมมาเพื่อมาเล่นในเวทีเอเชียแต่ว่าในลีกมันไม่มีโควต้าให้ลงสนามเขาก็ไม่สามารถจ้างนักบอลมาได้เพราะจ่ายไปเนี่ยมันก็ไม่คุ้มราคาและนักบอลเองก็คงไม่อยากมาถ้าต้องมาสลับโควต้ากันเล่นในเกมลีกเพื่อรอทำผลงานในเวทีเอเชียอย่างเดียวเพราะอย่าลืมนะครับว่า Shopee Cup เองเนี่ยโควต้าก็ลงทะเบียนได้มากขึ้นและก็ลงสนามได้มากขึ้นเลยต้องรอข้อสรุปอีกครั้งซึ่งผมเชื่อว่าจะมีการเพิ่มอย่างแน่นอนเพราะตอนนี้มันก็หยุดยั้งไม่ได้แล้วนะครับเนื่องจาก เอ เอฟ ซี เขาก็นำร่องไปแล้วเพียงแต่ว่าแต่ละประเทศเนี่ยจะมีแนวทางยังไงเหมือนที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ไม่เห็นสะทกสะท้านเลยนะครับไม่ว่าจะมาแนวไหนเขาก็ใช้นักเตะท้องถิ่นอยู่ดีเพราะระบบโครงสร้างฟุตบอลเขาแข็งแรงตัดภาพไปที่อินโดนีเซียอีกหนึ่งลีกใหญ่ของอาเซียนนะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงเหมือนกันที่อนุญาตให้ลงทะเบียนได้สิบเอ็ดคนนะครับและลงสนามได้ถึงแปดคนหลังจากฤดูกาลได้เพิ่งจบไปเนี่ยเป็นการลงทะเบียนได้แปดคนและลงเล่นได้หกคนซึ่งเป้าหมายเขาบอกเลยว่าก็อยากจะเพิ่มคุณภาพของลีกอินโดนีเซียก็แนวคิดคงคล้ายๆกับไทยลีกนั่นแหละครับคราวนี้ความสนุกของฟุตบอลมูลค่าทางการตลาดมันก็อาจจะมาแต่ผมบอกเสมอนะครับว่าผมเห็นด้วยกับแนวทางนี้เพราะว่า เอ เอฟ ซี คงศึกษาแล้วว่ามันไปได้จริงๆแต่คู่ขนานที่เราต้องทำก็คือการเอางบประมาณอีกส่วนหนึ่งเนี่ยไปลงกับเยาวชนให้เต็มที่เลยเพราะถือว่าการมีพวกนักเตะต่างชาติพวกนี้และก็มีพวกลูกครึ่งลูกเสี้ยวมาเนี่ยเหมือนมาช่วยในการประคอง short term หรือว่าระยะสั้นแต่สุดท้ายระยะยาวยังไงก็ต้องกลับมาพึ่งพาระบบนักเตะท้องถิ่นอยู่ดี จากนั้นไปดูฟอร์มของการท่าเรือครับก็ไปลงเล่นที่อินโดนีเซียครับเป็นรายการศึกเปียร่าเพรสิเดนต์เป็นบอลถ้วยที่เตะเพียงแค่สามเกมแต่ถ้าเป็นแชมป์เนี่ยเงินรางวัลสูงถึงสิบเอ็ดล้านบาทนะครับเกือบจะได้เท่าช้อปปี้คัพแล้วแถมไม่ต้องเดินทางให้นานด้วยนะครับไปอินโดทีเดียวเตะแป๊บหนึ่งจบเลยสองทีมก็อาจจะถือว่าตามคาดในมุมของออกฟอร์ดนะครับที่เป็นมาตรฐานจากแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษยังไงควรจะยืนพื้นในการที่จะเข้ามาถึงรอบนี้แต่ใครจะไปเชื่อว่าสิงห์เจ้าท่าในฐานะทีมรับเชิญนะครับจะพลิกสถานการณ์ปราบทั้งแชมป์แล้วก็รองแชมป์ลีกอินโดล่าสุดมาทั้งสองเกมก่อนเจอกับออกฟอร์ดแล้วก็ยังหักปากกาเซียนเฉือนไปอีกสองต่อหนึ่งคว้าแชมป์ในรายการนี้แล้วก็เป็นการกลับมาได้ trophy ในรอบหกปีนะครับหลังเคยเป็นแชมป์ เอฟ เอ คัพเมื่อปีสองพันสิบเก้านอกจากเงินสิบเอ็ดล้านแล้วเนี่ยบดินทร์ผาลาก็ยังคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ด้วยรับไปอีกสองร้อยห้าสิบล้านรูเปียนะครับเป็นเงินไทยคือ ห้าแสน บาทโอ้โหเงินรางวัลเยอะมากเลยนะครับในทุกๆส่วนเขาลงทุนในการจัดการแข่งขันมากแฟนบอลเขาว่าเข้าสนามเต็มเลยบรรยากาศเกมมันดูดีมากแม้ว่าจะมีฝนตกและทำให้วิธีการเล่นมันไม่ไหลลื่นแต่บรรยากาศข้างสนามเนี่ยมันก็ยังทำให้เกมดูมีมนต์ขลังอยู่โดยออกฟอร์ดเนี่ยนำก่อนนะครับตั้งแต่สิบนาทีแรกของมาร์คแฮร์ริสส่วนท่าเรือเนี่ยมาได้ประตูจากธีรศักดิ์เผยพิมายเป็นการตีเสมอซึ่งลูกยิงเนี่ยดูจากภาพช้าในชัดเจนเลยนะครับว่าต้นตั้งใจจะเปิดไปเสาไกลแต่ว่าบอลมันดันล้นเข้าประตูแล้วผู้รักษาประตูเขาก็ยังพลาดเหมือนกันเพราะไม่คิดว่าน้ำหนักทิศทางมันจะยอดเยี่ยมขนาดนี้ส่วนลูกแซง สองหนึ่ง ก็คือตัวสำรองอย่างไบรอันเปเรียจากการโหม่งสกัดผิดพลาดของมิดฟิลด์ออกฟอร์ดที่ทำให้เกมรับของเขาเนี่ยหลุดตำแหน่งเนื่องจากว่าตอนแรกเนี่ยกองหลังจะไปเก็บแล้วนะครับแต่พอกองกลางชิงจังหวะเล่นมันก็เลยกลายว่าโหม่งแล้วไป assist ให้กับทางเปเรียเนี่ยได้ลากบอลหลุดเข้าไปแล้วดึงหลบหนึ่งจังหวะก่อนจะยิงลอดขาผู้รักษาประตูแม้ว่าหลังจากนั้นจะโดนใบแดงของธนบูลเกษารัตน์และก็ต้องเล่นสิบคนเกือบสี่สิบนาทีแต่ก็ยันไว้อยู่นะครับนี่คือสิ่งที่อเล็กซานเดรกามาแสดงให้เห็นในเกมที่ต้องการเซฟผลการแข่งขันคือฟุตบอลของกาม่าคนจะบอกว่าโอ้โหรับแบบโบราณมากเลยนะครับช่วยกันแต่ท้ายที่สุดเนี่ยมันจบด้วยการเป็นแชมป์คุณคิดว่าคุณจะเอาเกมรุกที่ถูกใจแฟนบอลหรือคุณจะเอาเกมรับแล้วเป็นแชมป์นี่คือสิ่งที่อเล็กซานเดรกาม่าพยายามเปลี่ยนความคิดของนักบอลท่าเรือซึ่งต้องยอมรับนะครับว่านักฟุตบอลส่วนใหญ่มันเป็นเลือดใหม่ด้วยตัวต่างชาติเนี่ยด้วยต้นทุนของแต่ละคนที่มาเนี่ย character ก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าต้องการประสบความสำเร็จแม้ว่าด้วยภาพของการเสริมเข้ามาส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นมาโน่โพกิ้งที่ดึงเอาไว้แต่กาม่าสามารถที่ทำให้ภาพของนักเตะท่าเรือพวกนี้เล่นด้วยความอดทนวินัยแต่ละตำแหน่งเนี่ยดีมากๆนะครับโอเคแม้ว่าจะเสียประตูจากลูกง่ายๆแต่ก็ยังรวบรวมสมาธิแล้วก็กลับเข้าสู่เกมฉะนั้นจงภูมิใจกับชัยชนะนัดนี้นะครับเนื่องจากออกฟอร์ดคือทีมระดับแชมเปี้ยนชิพโอเคอาจจะไม่ใช่ทีมระดับเพลย์ออฟเพื่อเลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกแต่ด้วยคลาสของฟุตบอลเนี่ยการเล่นสองเกมแรกเจออินโดออลสตาร์ถล่มไป หกสาม และชนะอารีนาไป สี่ศูนย์ มันก็บ่งบอกอยู่แล้วว่าเป็นทีมที่ดีสุดในทัวร์นาเมนต์แต่บอลฉาบฉวยของกาม่าเนี่ยน่ากลัวครับแล้วก็กลายเป็นออกฟอร์ดได้บทเรียนไปเลยเพราะอย่างประตูแรกที่ตีเสมอได้เล่นกันสี่จังหวะเท่านั้นนะครับแล้วลูกสองก็แทบไม่ต่างกันเลยบอลเปิดของซูราก้าแล้วก็ไปซื้อความผิดพลาดของเกมรับคู่ต่อสู้สุดท้ายบอลไปเข้าทางผู้เล่นเกมรุกของท่าเรืออันนี้คือเสน่ห์ของบอลอเล็กซานเดรกาม่าคือปึ้งปังแล้วก็เข้าประตูไปเลยโดยหลังจบเกมเนี่ยกุนซือชาวบราซิลก็บอกนะครับว่าสิ่งที่เขาพูดกับนักบอลคือขอให้เชื่อมั่นว่าทีมชนะได้ แม้ว่าระยะห่างระหว่างทีมจากอังกฤษกับไทยมันจะเยอะแต่ลงสนามไปแล้วมันก็คือสิบเอ็ดตัวเท่ากันและท่าเรือต้องแสดงความเป็นมืออาชีพอยากให้เครดิตกับนักบอลมากกว่าในเกมนี้ทุกคนเชื่อมั่นในตัวเขาตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาทำงานรวมถึงปรัชญาในการเล่นที่เขาติดตั้งกับสโมสรทุกคนแสดงความกระหายสุดท้ายทีมก็สามารถเริ่มต้นฤดูกาลใหม่ด้วยการเป็นแชมป์โดยเฉพาะการที่ทีมเนี่ยต้องเหลือผู้เล่นน้อยกว่าและก็ยังพลิกกลับมาได้เอาจริงฝนตกก็เป็นประเด็นเหมือนกันนะครับและทีมเองเนี่ยก็ต้องปรับแผนมาเล่นเป็น ห้า สาม หนึ่ง เพราะผู้เล่นเหลือน้อยกว่าแต่ทุกคนนั้นทำได้ดีเอาเป็นว่าไม่ง่ายที่จะชนะทีมจากอังกฤษที่มีรูปร่างความแข็งแกร่งกับการเล่นบอลกลางอากาศนี่คือเกมที่เขากล้าพูดเลยว่าท่าเรือไม่ได้ฟลุกแต่มันเป็นเกมที่แสดงให้เห็นถึงการใช้หัวจิตหัวใจในการเล่นจะว่าไปเนี่ยมันก็เกือบเตะต่อไม่ได้นะครับถ้าใครดูถ่ายทอดสดเนี่ยจะเห็นว่าเกมมันหยุดไปช่วงนึงเลยเพราะฝนมันตกหนักมากแล้วเหมือนกับออกฟอร์ดเนี่ยเขาจะไม่ยอมเล่นแต่ฝ่ายจัดยืนยันนะครับว่าถ้าเกิดออกฟอร์ดไม่เล่นต่อเนี่ยแต่ท่าเรือเล่นเท่ากับว่าออกฟอร์ดจะแพ้บายเลยสุดท้ายก็เลยต้องกลับมาเตะกันต่อฉะนั้นสิ่งที่การท่าเรือได้จากรายการนี้มันกำไรล้วนๆเลยนะครับเจอทีมคุณภาพได้เงินรางวัลได้เตรียมทีมในแมตช์ฟิตที่ผมว่าดีกว่าการอยู่ที่ไทยแน่นอนเพราะมันเป็นเกมเหมือนเกมทางการไปเลยได้แชมป์อีกมีความมั่นใจดังนั้นสิ่งที่แฟนๆรอคอยก็คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะครับกามาก็เอาทีมงานมาได้ด้วยซึ่งบอร์ดบริหารของการท่าเรือไม่เคยยอมนะครับก่อนหน้านี้เต็มที่เอาโค้ชมาเนี่ยก็อาจจะให้ฮิ้วสตาฟมาสักคนสองคนแต่ทีมงานหลังบ้านก็ยังเป็นระบบครอบครัวแต่ว่าตอนนี้มันเป็นมืออาชีพมากขึ้นมันให้อำนาจในการทำงานกับโค้ชมากขึ้นเหลืออย่างเดียวแล้วครับก็คือช่วงเวลาที่ทีมมันสะดุดเนี่ยจะกลับมาได้เร็วแค่ไหนเพราะการท่าเรือเจอปัญหานี้ครับสิบเกมแรกเนี่ยไม่มีปัญหาสำหรับสิงห์เจ้าท่าผมเชื่อว่าบี้กับทุกทีมสนุกแน่นอนแต่อยู่ดีก็ยืนระยะไม่ได้ซึ่งกามาคงต้องเตรียมการบ้านอันนี้ไว้แล้วก็เดี๋ยวกลับมาที่ไทยเตรียมหาทีมอุ่นเครื่องเพิ่มเติมนะครับส่วนนักเตะบางคนที่ยังไม่ได้มาอย่างเอลซามอัลซุพีกองหน้าทีมชาติโอมานและก็กาก้าเมนเดสตัวรุกบราซิลหน้าถึงไทยคือสิบห้ากรกฎาคมนี้ตรวจร่างกายขั้นสุดท้ายก็จะเปิดตัวเป็นทางการอีกรอบหนึ่งแล้วก็ลงซ้อมส่วนแมตช์ล่วงหน้าที่ล็อกไว้แล้วคือสองสิงหาคมในการไปเยือนเรนโบว์สเตเดียมเพื่ออุ่นเครื่องกับปัตตานีส่วนเกมระหว่างก่อนหน้านี้เดี๋ยวก็รอติดตามทางเพจของสโมสรละกันส่วนสีสันข้างสนามนะครับก็คือการเดินทางไปเชียร์ของมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยโดยเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวคราวนี้สิ่งที่จะเห็นในภาพที่อยากให้สื่อสารแล้วก็พูดคุยกันเนี่ยคือการเจอกับทางเอริกตอฮินประธานสหพันธ์ฟุตบอลอินโดหรือว่านายกสมาคมฟุตบอลอินโดนั่นแหละครับเพราะว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยดูจะมีความสัมพันธ์ในเชิงธุรกิจที่คุยกันไปก่อนหน้านี้และก็แลกเปลี่ยนเรื่องของฟุตบอลด้วยแต่วิสัยทัศน์ของอินโดตอนนี้ครับในภาพทั้งนโยบายและการกระทำเนี่ยมันไปไกลแล้วนะครับลูกครึ่งลูกเสี้ยวมาเต็มไปหมดเลยตอนนี้อินโดยังอยู่ในเส้นทางของการลุ้นไปบอลโลก สองพันยี่สิบหก แต่ปัญหาตอนนี้บอลชายดีบอลหญิงโดนโจมตีบอกให้จัดฟุตบอลลีกหญิงให้มันแข็งแกร่งหน่อยหลังจากที่ผ่านมาเนี่ยโดนมองข้ามตลอดเลยทำให้บอลหญิงตอนนี้ของอินโดไปไม่ถึงไหนส่วนที่ไทยเจอปัญหาอีกแบบหนึ่งนะครับแต่บอลหญิงก็โดนเหมือนกันบอลชายก็หนักเอาการก็หวังว่าจากการพูดคุยคงจะไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของธุรกิจหรือการพูดคุยบางเรื่องที่ไม่ได้เอามาต่อยอดนะครับผมคิดว่าการแลกเปลี่ยนเรื่องเยาวชนน่าจะเป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าที่อินโดนีเซียตอนนี้ เขาลงทุนหลายพันล้านไม่ใช่จะไปบ้าแต่ลูกครึ่งอย่างเดียวนะครับเขาก็รู้ว่านักเตะท้องถิ่นก็มีความจำเป็นเพียงแค่ว่าตอนนี้ตัวในประเทศมันอาจจะยังดีไม่เพียงพอสำหรับเวทีใหญ่แต่ระยะยาวเนี่ยเขาต้องเอามาผสมผสานแน่นอนกลับมาที่บ้านเรานะครับถ้าสิงหานี้ยูทลีกยังไม่ขึ้นสักรายการฟุตบอลเยาวชนบ้านเรามันก็เหมือนเดิมปิดท้ายกันที่ ยู ยี่สิบสาม ครับก่อนเดินทางไปอินโดนีเซียในศึกชิงแชมป์อาเซียนก็อุ่นเครื่องกับโปลิสเทโรซึ่งจัดชุดเต็มลุยศึกไทยลีกสองมาเจอกับเด็กทีมชาติของโค้ชวังธวัชชัยดรงอ่องตระกูลซึ่งโค้ชวังก็เคยคุมโปลิสเทโรก่อนจะพาชลบุรีเป็นแชมป์ไทยลีกสองในช่วงเลกสองฤดูกาลที่ผ่านมาโดยมังกรโล่เงินเนี่ยก็มาในตัวต่างชาตินะครับไอแซคฮอนนี่เวลลิงตันสมิธรวมถึงวาลโดส่วนแผนการเล่นที่โค้ชวังใช้ไม่ได้แตกต่างจากที่นิชิกายะใช้เลยนะครับยังเป็น สี่ หนึ่ง สอง สาม กับ สี่ สาม สาม สลับสับเปลี่ยนกันโดยการโจมตีของทีมชุดนี้จะเน้นพื้นที่ half space หรือว่าพื้นที่ด้านข้างเป็นหลักในการทะลุทะลวงแต่มีการเพิ่มรายละเอียดโดยเฉพาะจังหวะในการเล่นที่ต้องไม่เร็วจนเกินไปและต้องมีคุณภาพรวมถึงความแม่นยำขณะที่เกมรับหรือว่าเกม pressing ก็ต้องใส่ใจเรื่องของรายละเอียดนะครับมองจังหวะให้ถูกต้องแล้วขยับพร้อมกันไม่ตะบี้ตะบันในการไล่บอลทุกจังหวะถ้าเกิดว่าเพื่อนข้างหลังยังไม่พร้อมหรือว่าทำให้คู่ต่อสู้เห็นว่ามีช่องว่างในการที่ขยับไปไม่พร้อมกันก็จะโดนแก้ pressing ได้ง่ายคราวนี้โจทย์ที่ชัดเจนนะครับว่าทำไมผลงานของกายะอาจจะไม่ดีทั้งที่ในโดฮาคัพเนี่ยโหการ pressing ดุดันมากหลายจังหวะเล่นเอาทีมใหญ่ของเอเชียไปไม่เป็นมันก็แน่นอนแหละครับจิ๊กซอว์ตรงนั้นของตัวที่เดินด้านบนเนี่ยคือ ซี โฟร์ ค่าคณะคำยกโค้ชวังดูเทปมาตลอดนะครับแล้วจะทำยังไงเพื่อให้ได้จิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญตรงนี้มาเล่นแทนตอนแรกเนี่ยมองไว้ที่สงครามสมุทรน้ำผึ้งที่เคยทำงานด้วยกันที่เทโรสรีระความแข็งแกร่งอาจจะไม่ดุดันเป็นรองทางคณะแต่ถ้าเกิดพูดถึงการสร้างโอกาสรวมถึงการเล่นลูกนิ่งก็มองว่าน้องทำได้ดีนะครับสมัยเป็นดาวรุ่งตั้งแต่เล่นให้กับเทโรช่วงที่ผ่านมาแต่แปลกใจเหมือนกันที่ไม่ได้โอกาสในยุคของนิชิกายะเลยส่วนอีกคนหนึ่งที่มองไปก็คือธีรพัฒน์ปรือทองอ่ะคนเนี้ยในมุมผมเนี่ยน้องเล่นเป็น playmaker เบอร์สิบได้เล่นเป็นกองหน้าตัวบนได้เพราะว่าจังหวะความดุดันในการที่จะวิ่งไล่คู่ต่อสู้เนี่ยตอนอยู่ บี จี ในยุคของฮัสซันเนี่ยเขาก็ใช้เพราะว่าขยันในการไล่บอลคือสู้ทุกจังหวะฉะนั้นเปาเนี่ยก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่โค้ชวังเนี่ยเตรียมไว้เหมือนกันแต่ปัญหาก็คือแผงมิดฟิลด์ด้วยครับการที่มีสิทธาแล้วก็เสกสรรอยู่เนี่ยอุ่นใจแน่ในทัวร์นาเมนต์นี้แต่ต้องคิดแผนหลักไว้ด้วยว่าถ้าเกิดไม่มีขึ้นมาจะทำยังไงก็เลยกลายเป็นว่าต้องทำการบ้านและใช้เวทีชิงแชมป์อาเซียน rotation ดูครับเพราะเกิดซีเกมเนี่ยสโมสรดันไม่ปล่อยทั้งสิทธาหรือว่าเสกสรรมามันก็เกิดขึ้นได้ก็ต้องหาคนที่จะเล่นเพื่อทำให้ระบบทีมเนี่ยมันไม่ drop ลงไปขณะที่แบ็คขวากองหลังก็มีสพลน้อยวงเพียงแค่คนเดียวฉะนั้นชัดเจนนะครับว่าต้องมีคนที่เล่นแบ็คขวาแต่ไม่ใช่แบ็คอาชีพไปสลับเล่นแต่ถ้าเกิดเรียกมาครบเนี่ยตำแหน่งนี้ไม่ขาดแคลนนะครับเบอร์หนึ่งเบอร์สองก็เป็นวาริชชูทองแล้วก็อัธพลแสงทอง รวมถึงบุคลีเหลมดี ซึ่งผมคิดว่าถ้าเกิดอยู่ในโผรายชื่อ ห้าสิบ คนเนี่ยโค้ชวังอาจจะเรียกมาแต่ดันไม่มีก็เลยเสริมไม่ได้โดยหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวก็จะเดินทางรวมตัวกันประมาณ สิบเอ็ดโมงเช้าของวันนี้แหละครับเพื่อไปซ้อมต่อที่อินโดนีเซียอีกสี่ครั้งก่อนลงเล่นเกมแรกเจอติมอร์วันที่ สิบเก้า แล้วต่อด้วยเมียนมา ยี่สิบสอง กรกฎาคมทั้งสองนัดเตะสองทุ่มนะครับถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ติดตามได้เลยออนไลน์ก็มีนะครับในทุกๆคู่ให้ดูได้ทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook ไทยรัฐสปอร์ตทั้งหมดนี้คือมีแต่เรื่องกับเจวรปัฐขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกยอดวิวกด Subscribe กันเข้ามาเยอะนะครับสมาชิกใหม่ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนี้แล้วก็ Facebook ด้วยนะครับจะได้ครบ หกหมื่น คนติดตามเร็วๆเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปลาไปแล้วสวัสดีครับ